มันกินบ่
เออ
ถ้าไม่ดีถูกปลาร้ามันแตก
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง
เอาประเด็กมุดมุดเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พุ่นน่ะ
พี่น้องมาเบิก
อ่ะ
ไปใส่มาเนาะมือนี่บอก
ไปใส่มาล่ะ
เอา
ไปหาซื้อของพี่น้องเตรียมงานคิดหยังได้ค่อยทยอยซื้อจากเผื่อฮอดวันจริงเผื่อเฮาขาดเหลือหยังเฮากะจดเป็นชุดใหญ่ไปแล้วจ้ะแต่ว่า โอ้ อันนี้ยังขาดเนาะอันนี้ยังขาดเนาะกะซื้อมาเติมเรื่อยๆจ้ะ
คนจัก เบิ่งคนจักสิไปซื้อหยังวะนี่นะจักสิไปซื้อเออ
หลายกว่าเฮาอีกคนไปซื้อหยัง
เออ
จักสิเอ้ยเฮาไปเฮาจักสิไปซื้อหยังเฮาบ่ซื้อ
จักไปซื้อหยัง
อืม
หยังเพิ่นว่าหั่นนะบ่ซื้อหยัง
อืม สองมือหิวก็บ่พอแบบนี้เนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
คนบ่ซื้อหยัง
เออ
ไม่ได้ซื้อหยังหลาย แต่ว่าหิวมาสองมือแทบ
เออ
เออ
สิบอนมีมือ
แขน
ไปก็ไปย่างเลยสิซื้อนี่ล่ะเพิ่นว่า
หิว
เออนี่ต้องดู
ไปซอยหิวของนี่ล่ะบัดเจ้าของเจ้าของหั่นบัดนี้ เว้ย
ซื้อหลายก็หมู่
ได้ตำป่า
คุณน่ะ
ร้านเด็ดโพนสวรรค์ตะทางเข้าตลาดนัดโพนสวรรค์จ้ะ
เออ ร้านอะไร
จำชื่อเพื่อนบ่ได้แล้ว แม่ติ๋มบอกติ๋มหรือจิ๋ม
อ่า นี่แหละ ร้านเด็ดพูนสวรรค์น้องอิ๋วอะมาต้องได้กิน พี่น้องเตรียมงานเลยได้
จัดตรงนี้เลยบ่หามือนี่ป้าตุ๊ด
นี่เลย
มองนี่เลยบ้ามือนี่
เอาฟางมาอ้อมแล้วไว้เป็นที่นั่งห้านหมอลำซิ่งเฮาสิอยู่ห้านพี่น้องเคยถามสติ๊กว่าคณะใดเออ มันเป็นคณะแถวบ้านจ้ะมันบ่แม่นนะฮั่นดอกเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งบ้านเฮานี่นะวงเล็กๆพอได้มาม่วนสังสรรค์กันเนี่ยจ้ะลองส่งหางเครื่องสี่หรือสิมากกว่านั้นน้องอิ๋วจะขึ้นไปเป็นหางเครื่องเอง
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
เออนี่แหละ
เมื่อระบบประเด็นห้องบ้าน
เมื่อหลายอย่างละแพ็คเพราะว่าเฮางานมือเดียวไว้ตำส้มตำประเดกตัวแน่ประเดกขวดแน่โอ้เจเจสิจัดเราบ่เจเจเฝ้าเฝ้าลังค่ะ
แต่ของ
เออ ไปหาไปคลองถมจะไปหาซื้อแนวกินเลงแล้วก็ซื้อของที่ขาดเหลือในงานก็ว่าไป
อ๋อก็ได้หลายกว่าเพื่อนจ้ะวะ
ทั้งสองคน
สองคน
นี่นี่ซื้อเสื้อมาฝากด้วย
อ่าชุดหล่อมาแล้วเหรอ
ชุดหล่อดิ
อืม
ชุดหล่อลองเบิ่งดูชุดหล่อเอาไปลองเบิ่งดูพอดีอยู่ว่าชุดหล่อเนี่ยเอา
อืม ไปไปเกลือเป็ดยามแรงค่ะ ไปแล้วโอเค
ได้ไหมเยี่ยมแห่งอันนี้ไปยังจะได้มายังนะตั้งหลายอันเลยสีนี้สวยนะ
อะไร
ไปยามใดได้มายามนั่นยังวะ
ว่ากล้องสั่นก็ได้บ่โฟกัส เต็มเฮือนเลยนะกิ๊บผมนะบ่มีที่สิไว้เลยนั่นน่ะ
น่าให้ยายเคใส่นำไง
มันยังบ่มีสีนี้
ฮะ
เอามาให้ยายเคใส่นำไง
บ่ทำไมเสียงเธอไม่มี เธอซ้อมคอไว้วันงานเหรอ
เอาว่า ไม่
แล้ววันงาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายเนาะอันนั้นเนาะ
แล้ววันงานเดี๋ยวเธอก็ไม่มีเสียงไว้เป็นนักร้องขึ้นเวทีเองเลย
ไปตื่มบ่
เมื่อใด
ไปเมีย
บ่เป็นหยังบ่
เฮาจ้างมา
มาเลย
มีเสียงก็เต้นเอาก็ได้
เออ ซื้อยามาให้แล้วพุ่น
เอาเมียมาเลยเอา
ยันบ่หายเผื่อถึงวันงานมันสิบ่ม่วน
ไปบ่ ลุยบ่
อืมเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะหาแนวกินแรงนะบัดนี้
เอาไทยอันนี้ซื้อกล้วยอีกบ่
กล้วยไข่บ่
ซื้อฮอดกล้วยกินไทยอันนี้
กล้วยไข่อ๋อกล้วยไข่
กล้วยไข่กล้วยไข่ ไปได้ไหมไปซื้อน้ำแข็งบัดนี้ซ่อมคอรองาน
จะดีเหรอ จะดีเหรอ ไป ไปเร็ว
มันจะดีสิ
จะดีเหรอ
คิดก่อนแล้วบัดสุดท้ายก็มีมือไหลอีก
เออ
มันจะดีเสียอีกมันจะดี
มันจะดีเหรอเอาว่าซั่น
ๆมันจะดีเหรอ ไปนะแม่ฟ้าวนะแม่
ไปซื้อน้ำแข็งเร็วๆเหรอนี่เออ
ไปซื้อไปแป๊บเดียว
กินกินเป็นอยู่ตี้ กินเป็นอยู่ตี้
หื กินบ่เป็นได้พ่อพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อแนวบนหินแนวแบบนี้นะ
อืม อืม
เหรอ
เป็นหนาแนวนั้นนะ
เหรอ
บ่เคยกินจักเทื่อเนาะมาตุ่ม
เออป้าตุ่มได้เคยกินแนะ
เออ มาตุ่มก็บ่เคย
บ่
เออ เอาบัดนี้มีแต่คนบ่เคยบัดนี้เอา
เจอกับคนเคยบังได้สี่สิบดีกรีเนี่ยมันที่อยู่
เอ อ คนเคยสี่สิบเลยแม่นบ่
คนเนี้ยเคยสี่สิบมาผ่านมาแล้วเด้
เอ อ
ไปไปเอาของมือไว้แล้วมาซ่อมคอ
เออ
มือหมอลำ
กลับมาเด้อ
มือหมอลำมาแพ้เขาได้
เออ
เอาโลดที่สบาย
มาเลยเด้อจิ๊บเด้อ
อาตอกบ่สู้อาตอกสิบ่ซ่อมคอนำ
มาซ่อมคอนะเอาของแท้เอา
ให้เรานอนผู้เดียวเราเลย
เออ
เอาเอาของแท้อย่างเดียวเอาเอาเอาซ่อมคอไม่ได้เอามาให้สี่สิบปีกล้อง
เอาสี่สิบดีกรีเลยแม่นบ่
พับอย่างเดียวเลยได้สี่สิบแล้วเขาก็คอพับพอดีเลย
เออ สร้างสิ่งนี่บ่เอานำแม่นบ่
สร้างเอาบ่เอาเอาสี่สิบเออ
เสือ สร้างเสือ
สร้างเสือ
เออ
คุณน่าดูมึงชุดหล่อคุณนะเฮ้
เอาบ่เอา
เออ
ยได้ออกมาเบิ้งออกมาเบิ้งเฮ้ย
ลองเลยซื้อเสือมาปุ๊บ เออ
พอดี
เอาไว้พอดีบ่ได้เอาไปเปลี่ยน อยู่ว่าใส่แต่บ่ได้ไอ้หันได้แมันบอกเราบอกว่ามาเปลี่ยนได้
ให้ บ่ได้
เอาบ่ได้ติ มันก็ต้องเปลี่ยนได้เลยธรรมดา
พอดี พอดี
พอดี เออซักรีดพอดี
ให้พ่อพี่น้องเบิ่งดูหล่อแน่ถามเพิ่นดู
เออโอ้ยวันงานจังเบิ่งเธอเดียว
เฮ้ยแต่ก็แต่บ่ได้มานำเนาะ
ก็เจ้าก็เห็นในคลิปคือเก่า
บ่
เออ วันงานจะถ่ายเธอเดียว ซื้อชุดหล่อ
สุดหล่อ
ทุกคนมีชุดหล่อชุดสวย เธอมียัง
กำลังมาส่งจะสิมายามใด
เว้ ยแล้ว
ของเพิ่นแน่คักตัว
ของ เออ เพิ่นเพิ่นสั่งออนไลน์มาพี่น้องวันมาเลย มาหลังวันงาน เอามาเพื่อ
บอเดี๋ยวมาฮอดแล้ว
กำลังมากำลังมา
ฮอดสว่างแดนดินแล้ว
อ๋อ
มือสกล
เออ
มืออื่นก็ฮอต
เออ น้องกันดาเลยมียังชุดสวย
ฮะ
อ่า
ใส่ชุดบ้านๆนี่แหละเนาะ
นี่แหละฉันจะนักเรียนเลยแล้ว
เออ บะ
เออแต่ใส่เสื้อขาวก็ใส่เสื้อนักเรียนไปเลยเนาะอันดาเนาะ
เลย เออ
เออธีมสีขาว
สุดปฏิบัติธรรมได้กับมีเด้
เจเจหาชุดหล่อเด้อมือน่ะเด้อมีมีชุดหล่อยัง
ได้มาทุกหล่อมาทุกชุด
เออ คนหล่อเนาะใส่ชุดไหนก็หล่อ
หล่อมาทุกชุดเลย
เออ
แล้วมีชุดขาวคือพระอยู่
เออ
ชุดปฏิบัติธรรม
อืมกับบธีมขาวปานนั้น
เอารุ่นนั้นเลยบ่
เห็นว่าสีขาวก็ได้
เอารุ่นนั้นเลยบ่อันดา
เออชุดปฏิบัติธรรมเลยวะติ
โอ้น้องเอารุ่นแบบของแท้เลยตัวสามปฏิบัติ
โอ้ยโหดเกิน
เข้ากับงานนี้
เออ โหดเกิน
เอาเยตุ่มที่แกงได้หอยค่ะ ฮะ แกง แกงโปแกงแล้วมื้อนี้อาหารเกียบแล้ว
เออเขาบอกเน้นนะฮะแล้วมื้อเนี่ยเขาสิเอ้ยยังว่าอหย่างนะซ่อมคอ
กินมีเลยมันเออ ซ่อมคอ
เออ มือนี่สิซ่อมคอ
เอาแกงหอยอันนี้มากับแกม
มันจะกระลึกเข่าคอเมื่อหน่วยอันนี้
จูบไปจูบมาพุดกับคอว่ะ
มันสิคืออยู่ปะ
จูบไปจูบมามันบอกว่าเนี่ยเนาะมันลุ
แม่นละ
เออ
ดเข่าคอทั้งหน่วยได้เนาะ
เออ
มันจะ
ชายัง
นี่
ไม่ได้ซ่อม
วะติ
เด้
คอได้มันจะไม่ได้งานบุญได้นี่เนาะมันจะได้เป็นงานอย่างอื่นแทนได้เนี่ย
เออ เอ อ จากที่สิซ่อมคอหากลายเป็นอย่างอื่นนะบัดนี้
แต่จะว่าจะเป็นงานบุญจะเป็นอย่างอื่นได้นี่เนาะซ่อมคอกันนะ
อืมเป็นหยังวะตีนหอยติดคอเออ
โย่หอยกระดุดเข่าคอจูบ
ไปส่งไปส่งลาวไว้เด้อบ่ต้องบ่ต้องไปฟังลาวมาเลย
เราก็สิมาคือกันเราก็อยากซ้อม
เออ
ยังซ่อมอยู่แน่
เออ
มันไม่ได้ซ่อมน้ำไผ่แล้ว
ของ
นั่นเด้
บ่ซ่อมไว้แต่บ่เอา
จริงเลยว่ามันกินข้าวแซ่บเด้เนาะอยู่เนาะ
กินข้าวแซ่บได้พอไล่เลือดไล่ลม
เออ เออ
เออบ่ว่าดอก
มาเออมาไล่เลือดไล่ลมนำกันกะยะ
สู้ห่างสู้หมู่บ่ได้ได้มืองานจริงเขาต้องซ่อมไว้ก่อน
จิ๊บมาเลย
ซ้อมไปก่อน
เออมือที่เจ็ดเจ็ดแปด
มาแน่
แปดเก้าเขามีเวลาซ้อมอยู่สามวัน
เก้า
หมดพอดีเนาะอันนี้เนาะ
เออ เบิดพอดีจักเบิดบ่เบิดเอาอีหลีซ่อมมือนี่มืออื่นเปิดพอสิว่า
บ่มีจิ๊บเอาผ้าห่มบ่ อ๋อ
เวีย
บ่เอาแล้วพอสิว่าเลย
จิ๊บจิ๊บบอกย่านมาแล้วเมื่อบ่ได้
เอาเมื่อบ่ได้ก็หน้าเฮือนบ้างไม่เป็นไรนี่นอนในประตูมือนี่คนหลายไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นประตูคุ้มครองมือ เออ ประตูคุ้มครอง คนหลาย
ใครมาละให้เลย
เออ
เออ ให้เขา
ประตูให้ได้เบิดทั้งคนทั้งผีประตูว่าฮะประตูจัดการให้เบิดอ่าเบิดคำเดียวกี่ฮดต้นหายไปพูดแหละว่าเป็นคนเป็นผี เออ ประตูแห่บาทเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ยจิตก็เฮ้ยมันมาแล้วเราอะ
ผู้ยังย่านประตูหายว่าต้องย่าน
จ้ามันบ่มีหยังดอกละเฮาว่า
ประตูมาแล้วคุ้มครองเบิดเลยอืม
ปลอบใจเจ้าของนะเห็นลุงย่างมาโอ้ยบ่เป็นหยังดอกลุงเฮาเพิ่นว่า
อืม
แต่เทศเฮาไปญาติเอากระเป๋าเงินหมดเลยเปผู้สาวจนว่าเนาะ
อืม ให้ฮอดปุ้ยโห เออ
เขาเอ้ยจิ๊บบ่
อืม
อ่า
จ้ะ
เปผู้สาวนี่
บรรยากาศยามแลง
เพิ่นบอกบ่เป็นหยังดอกลูกเฮาบ่บัดแล้วโตมานี่แหละเป็นบ่
เริ่มทยอยหันแล้วแหละ ล้างโต๊ะล้างเตียงแล้วแหละ ทีเออแม่นเราต้องขนเตียงไปล้างไปถูไว้ได้นี่มือนี่
สาวเอาเฮ้ยลูกโตมาแล้ว เป็นอย่างมือก็ได้เฮา
ฮันน่าได้แนวได้แนวซ่อมโคหรือมืออื่นอีกแล้ว คุยกันเนี่ยยามแรงว่าพี่น้องเอาโต๊ะเอาเตียงมาเตรียมปัดกวาดถูไว้
มันหมดเวลาล้างโต๊ะล้างเตียงแล้วมันเป็นเวลาทำอย่างอื่นแล้วแบบนี้ค่ะ
มันยังอีก
เออ
อยู่
เศร้าซ้ำบัดนี้ว่าสิเอาเตียงเขาไปถูเอาสายยางฉีดฉีด
เป็นอย่างมือล่างตอนเช้าก็ได้
เออ เลื่อนไปอีกแล้ว
ล้างตอนเช้าก็ได้โอ้ยสวยจังหน่อยก็ได้มันหนาว
เออ เอาเสร็จเลย
จากหน่วยก็ลีดไปเรื่อย
เออเด็ด
ไปจะฮอดมืองานก็ไม่ต้องล้าง บ่ต้องล่างตั้งเลย
อืมให้แม่ ให้แม่ครัวมาล้างเอาเออ
โอ้ยบ่ล่างก็เป็นอย่างตั้งเลยก็จ้อย
ไปฟิล์มไปซื้อน้ำแข็งจักสิบบาทอยู่บ่
ไป
ซาวผู้เหลือน้องอิวเนาะ
ซ่อมคอ
เอามาตั้งใส่หันเลยทั้งถุง
มาสิบก็
ๆบาท
เลยเด้อ
ตั้งหลาย
เอามาตั้งใส่ล่างหันไว้เลยที่เมื่อทำมา
โอ้ลังนี่ของผู้ใดนี่
อืม
ของเราเอง
แต่ของเราก็ยังมาซ่อมคอซ่อมคอ
แมวแมว
เออ
หั่นน่ะ
แมวน้อย
ซ่อม
เนี่ยซ่อมคอกันยังเว้ากันอยู่นี่นะ
เออ
ลังแมวน้อยเหรอ
ตั้งนานนี่คุยเว่ายังบ่หันบ่เข้าใจนำบ่นะว่าสิซ่อมคอมือนี่ยังวะพี่น้องเข้าใจนำเลยได้
บ่เข้าใจคำว่าซ่อมคอมั้งสงสัย
ฮะ
เข้าใจบ่เข้าใจคำว่าซ่อมคอ
ซ่อมคอคือหัดร้องเพลงบ่
เออ
ซ้อมคุณนะซ้อมกันนั่นคุณนะ วอร์ม
เออ warm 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 เสียง
วอร์มเครื่อง
warm เครื่องเออ
วอร์มเครื่องแบบมื้ออื่นจะได้ติดง่าย
คิด
เอาเครื่องของเราจะเข้าใจเป็นว่าสตาร์ทรถไปพุ่น
ไอ เออ คิดเพลงไว้ไว้ขอเด้อจดไว้ในเด้อมื้อนั้นเราจะขอเพลงอะไรหนึ่งละอันนะน้อง เพลงที่ฮิตที่สุด
เช้าเลยบ้านนะ
เออ
เอ อ
ตาหวานกับว่าตัวเนาะ
เออตามด้วยเพลง
ยายตุ้มยายตุ้มอันนี้ยายตุ้มตา
ยายตุ๋มขอสาวแหล่บ้านนาสิเลยเออ
ยายตุ้ม
เออ
ต้องการสาวเหลือบ้านนา
ห่างเครื่องเต้นบ่ม่วนเฮาขึ้นเองเลยลงว่าสิเลย เออ
ลงเลย
เจ้าภาพสิขึ้นว่าสิเด้อเอาเวที ไอ้พังไว้ผุ่น
เอาเวทีหมอลำก็เจ้าฮักลง
อืม ลักๆกับสาวแหล่บ้านนาลองลงมาเพลงหยังเขาฮิตกันคุมือนั่นนะ
เอาเมียมาเลยเพิ่นแล้ว
น่า
เพลงเอ้ยนี่แหละเพลงเอ้ยอันนี้
คิดค้นพี่น้องคิดคิดชื่อเพลงไว้โข มืองานให้นักร้องเพนโลงฮะ
ป้าเมียมาเลยอายไปปะนี่เอาเลยไปหาซื้อน้ำแข็งก็เด้อบ่ค่อยอยาก
เออ ไป จ้า ลาพี่น้องเลยละกันจะไปหาซ่อมคอกับบันนี้
บ่ได้ฟ้าวเด้แต่ไปซื้อน้ำแข็งก็เด้อ
ไปกุญแจรถพร้อมในรถแล้ว
เออไปพร้อม คนพร้อมทุกไออะไรพร้อม
พร้อม
น้ำแข็งพร้อม ลาพี่น้องเลยเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินหน่อยด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
อืม เออปิดคลิปให้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จำได้เหรอ
ครับ